สวัสดีค่ะเด็กๆ เราเจอกันเป็นวันที่สามแล้วนะคะ วันนี้ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับห้องเรียนของฉัน และก็การปฏิบัติตนตามข้อตกลงของห้องเรียนกันนะคะ เด็กๆไปดูในห้องเรียนนะคะ จะมีมุมต่างๆในห้อง อันนี้คือ มุมหนังสือนะคะ มุมนี้เด็กๆทำอะไรได้บ้างเอ่ย ใช่แล้ว หยิบหนังสือนิทานออกมานั่งดูภาพ มานั่ง ร่วมกับเพื่อนๆ หรือว่าเด็กๆอาจจะนั่งวาดรูปอิสระได้เลยนะลูกนะ ต่อไป เด็กๆไปดูซิมีมุมอะไรอีก ใช่แล้วค่ะ นี่คือมุมของเล่นของเรา เด็กๆสามารถหยิบของเล่นออกมาเล่นได้นะคะ โดยที่ไม่แย่งกัน รู้จักแบ่งปันให้เพื่อนด้วย และเมื่อเด็กๆเล่นเสร็จแล้ว เด็กๆต้องทำยังไงคะ ใช่ค่ะ เด็กๆต้องเก็บของเล่นเข้าที่ด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าห้องเรียน เราต้องถอดรองเท้าก่อนลูก นี่คือที่วางรองเท้าของเรา เก็บจัดเก็บวางให้เป็นระเบียบเลยนะลูกนะ ทีนี้เราไปดูข้อตกลงของห้องเรียนกันนะคะ เมื่อเราอยู่ในห้องเรียน หนึ่ง เราต้องเชื่อฟังคุณครู และก็ตั้งใจเรียนหนังสือนะคะ สอง เด็กๆต้องรู้จักมีน้ำใจ แบ่งปันสิ่งของให้เพื่อนๆด้วยนะคะ สาม ต้องช่วยกันเก็บขยะ หลังจากที่เด็กๆทานของว่างเสร็จ เด็กๆอาจจะมีเศษขยะใช่ไหมลูก มีถุงขนม เด็กๆต้องช่วยกันเก็บไปทิ้งในถังขยะให้เรียบร้อย ต่อไป ไม่แกล้งเพื่อน เวลาเล่นกัน อย่าทำให้เพื่อนเสียใจนะลูกนะ เป็นไงคะ เด็กๆได้เรียนรู้ห้องเรียนของเรากันไปแล้ว และได้รู้จักข้อตกลงของเรากันไปแล้ว เด็กๆสามารถทำตามข้อตกลงของเราได้ไหมลูก ถ้าเรามีโอกาสได้มาโรงเรียน คุณครูเล็กหวังว่าเด็กๆต้องปฏิบัติตามข้อตกลงของเราได้แน่ๆเลยใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ และเดี๋ยวเราเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
เรามาโรงเรียน ภาคเพียรเขียนอ่าน ครูเล่านิทาน เราสนุกสุขสันต์มีวินัย เราไม่ทะเลาะกัน เร่งรีบเร็วพลัน รีบมาโรงเรียน เรามาโรงเรียน ภาคเพียรเขียนอ่าน ครูเล่านิทาน เราสนุกสุขสันต์มีวินัย เราไม่ทะเลาะกัน เร่งรีบเร็วพลัน รีบมาโรงเรียน